มันก็มีการเปิดจากคุณเท้งณัฐพงศ์ค่ะหัวหน้าพรรคประชาชนบอกว่ามีทหารเขียนจดหมายมาเขียนจดหมายน้อยมาระบายความในใจ
ครับ อืม อ่านแล้วมันเศร้าเนาะ
อ่านแล้วมันเศร้าจริงๆค่ะเป็นอดีตทหารอยู่พื้นที่ช่องบกเขียนจดหมายถึงคุณเท้งนะคะ
จี๊ด
เนื้อความในจดหมายละการระบุลงวันที่ 18 ธันวาคมปี 68 เรื่องขอให้ดูแลทหารชั้นผู้น้อยโดยผู้ส่งเนี่ยผ่านศึกบัตรชั้นที่ 4 ประจำการของช่องบกปัจจุบันเนี่ยปลดประจำการไปแล้วแต่มีความประสงค์จะร้องผ่านพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนปัจจุบันเนี่ยช่วยดูแลสิทธิประโยชน์ต่างๆหน่อยนะคะอย่างเช่นเงินผดุงเกียรติ 3,500 บาทเงินกู้ฉุกเฉินสินเชื่อเพื่อเป็นกองทุนหมุนเวียนแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถกู้ได้จริงคือทหารนายนี้เขาบอกขอให้ลดขั้นตอนมากมายได้ไหมขอแค่มีเพียงบัตรผ่านศึกก็พอและทำทุกอย่างได้หมดเลยปัจจุบันนี้เงินงบประมาณมาไม่ถึงทหารผ่านศึกชั้นผู้น้อยจึงอยากทราบว่าเงินส่วนนี้มันไปติดขัดอยู่ที่ขั้นตอนใดใครขอความกรุณาก็มีอำนาจก็ช่วยตรวจสอบจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งและขอยืนยันว่าที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นเรื่องจริงแล้วก็ลงชื่อท้ายจดหมายด้วยซึ่งคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนแกโพสต์ข้อความร่ายยาวเลยค่ะโดยสรุปก็คือจดหมายฉบับนี้ถูกส่งมาที่พรรคและแกบอกอ่านและรู้สึกสะท้อนใจเพราะนี่คือชีวิตจริงของทหารชั้นผู้น้อยที่ได้รับรู้รับทราบมาโดยตลอดเมื่อทหารถูกเอารัดเอาเปรียบเมื่อเป็นทหารผ่านศึกแล้วก็ยังเข้าไม่ถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เขาควรจะได้นี่ไม่นับว่าที่ผ่านมามันยังมีข้อกังขาต่อการบริหารงานของบางหน่วยงานทำให้ทหารผ่านศึกจำนวนมากเสียโอกาสคุณณัฐพงศ์บอกว่าก็อยากจะสะท้อนความแตกต่างระหว่างทหารชั้นผู้น้อยกับนายทหารระดับสูงค่ะซึ่งในโพสต์เนี่ยมีการไล่เหตุและผลแล้วก็ย้ำถึงความจำเป็นในการปฏิรูปกองทัพอันนี้เป็นสิ่งที่ตั้งแต่เป็นพรรคก้าวไกลแล้วนะคะ
ครับ
เขาใช้คำว่าปฏิรูปกองทัพมาโดยตลอดเขาบอกว่าเพื่อจะลดจำนวนนายพลเพิ่มความโปร่งใสแล้วก็นำงบประมาณไปยกระดับรายได้สวัสดิการของทหารชั้นผู้น้อยยืนยันจะผลักดันให้คุณภาพชีวิตทหารดีขึ้นหากมีโอกาสได้ทำคุณผู้ชมก็สามารถอ่านข้อความเต็มๆได้นะคะที่โพสต์ของคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิค่ะ
อืม ครับผมอะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ